เฮ้ย ไอ้เชี่ยโอเคได้เพื่อนได้แบบนี้ดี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  happy มันไม่มีโอ้ Fall Idol อันนี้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 ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เล่นยาก ถ้ามี mech ไอ้นี่น่าจะดี ไอ้นี่ก็ไม่แย่เพราะว่ามัน golden ง่ายถูกไหม ทำ golden สองตัวได้ถูกไหม คือถ้าสไตล์ผมอะผมว่า Lich King น่าจะเหมาะกว่าเพราะว่า ผม up tier เร็ว up tier ตรงนี้ แล้วแต่ผมก็ up tier อีก แล้วผมก็ up tier อีก ไม่พอป่ะวะ stat แค่นี้ไม่น่าพอ เอานี่มา buff ในมือ มือล็อก ที่จริงใจ มือล็อกที่จริงใจ สวัสดีครับคุณฟินิกซ์ ผมก็อยาก up tier นะ แต่ถ้าอันนี้มัน ไม่ใช่ น่าจะได้น่าจะรอดน่าจะรอด happy อยู่ happy อยู่ happy มาถูกที่และถูกเวลา ไว้ รับจอมสำลอกโอเปร่า นี่เชี่ยมากจอมสำลอก ผมเอาทองไหม ไอเนี่ยมัน buff ไอนี่อ่ะเพราะฉะนั้นก็โอเคในระดับหนึ่งถูกไหมถ้าผมเอาทองผม up tier ผมซื้อได้หนึ่งตัวถูกไหม ผมไม่ซื้อนะผม roll เลยเอาทอง เอาทองผมว่าเอาทองอะดี ถ้าซื้อก็คือซื้อไอ้นี่ up tier up tier อันนี้ up tier ยังไงก็ up tier ถูกไหม ถ้าไอ้นี่ใส่ไอ้นี่โอเค ที่เหลือไม่โอเค ก่อน ผมโตเรื่อยๆด้วย ก็ถือว่าโอเค เกมนี้น่าจะ secure top สี่ได้แล้ว มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ไหม เฮ็ดไว้หนึ่งทองถูกไหม
บน
ได้ใช้แล้ว
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก ข้าขายให้ถูก
อันนี้โอเค
ถูกเลย มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
รีไวชิลเนี่ย รีไวชิลพิษรีบอลคอน แล้วก็เฮกเกอร์ฟินลงไป ก็ได้นะ พอแนวถูกไหม พอแนว บีม ดูดีขึ้นมา ในระดับหนึ่ง อืมขอบคุณครับคุณฟินิกซ์ อี ซ้ายอี ไม่แม่นเลยเพื่อนเอาอีกที อี เอาอีกทีเออโอเคแค่นี้แหละแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละทำดีทำดี
เจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
อู้ อู้ พี่แบนอะ แบน ระหว่างเดี๋ยวก่อนนะมันมันมีเครื่องจักรถูกไหมถ้ามันมีเครื่องจักรมันก็ไม่ค่อย มังกรด้วยอ่ะมังกรเครื่องจักรผมว่าไอ้นี่แม่งลำบากเพราะวะ เอาพี่แบนจะดีกว่าเพราะวะ คือไอ้เนี่ยดีแต่ว่ามันจะขโมยยังไงในเมื่อมันมีทั้งแบบ มังกร เครื่องจักร ผมว่าออเดอร์ผมแม่ง ผมจะ Final Destination อย่างเงี้ยเหรอผมจะ แบนดีกว่า
มีความลับรอ
<laughs>
ถ้าจ้างมินเนี่ยนตัวนั้นเจ้าจะได้ triple
อืม ไม่เอา เฮ้ย <laughs> ไอ้เชี่ยโอเคได้เพื่อนได้แบบนี้ดีแบบนี้ดี
ความลับรอ ค้นพบ
แบบนี้ดีแบบนี้ดี happy
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
ไอ้นี่ลง เกาะเกาะก็โอเคนะเกาะโอเค
ข้าจะทำเต็มที่
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ผมต้องอัพแล้วอะผมต้องการ เพราะผมจะเสียไอ้นี่ไปก่อนไหม ผมว่าน่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นวะมันต้องตบซ้ายถูกไหม ผมต้องตบ โจโอเคโดนน้อยโดนน้อยมากๆถือว่าดี ดีมาก แต่มีโกลเด้นแบรนด์แล้วจะบัฟในมือยังไง
ไม่เป็นไรหรอก ใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้งนั้น
Turn Effect ทองได้
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
ไม่มั่นใจ
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
มังกรได้ ไอ้นี่ไปถูกไหม อ๋อเออว่ะผมลืมไปมันไม่ได้ triple นี่ว่ะ
พร้อมให้บริการเต็มรูปแบบ
โอ้
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ไอ้นี่ Top ใคร ไอ้นี่บัฟใคร
เชิญมาชม
อาแบม อาแบมอาแบมอาแบม
กำลังไปได้สวยเลยนะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไม่น่าแพ้หรอกมันแค่ตัวเดียวถูกไหม ไม่แพ้หรอก โอ้แต่ผมอยากได้อะ เฮ้ยแล้วทองผมก็เยอะเรื่อยๆถูกไหมเท่ากับว่า ถ้าผมได้ ตอนเล่นยานธาตุได้ไหมครับโอ้สวัสดีครับคุณเพชร ได้เพชรเดิมป่าวะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
แต้ม ว้าว nice nice nice
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
ไปนี่
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ทองใช้ทองใช้ทองใช้ทอง ใช้ทอง สวัสดีครับคุณเกียร์ เรามั่นใจว่าเราเคยเห็นนายในช่องจอมขวัญนะคุณเกียร์ <laughs> เรายังเรายังคงมั่นใจว่าใช่นะ
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
โอ้โออย่านะอย่านะอย่าทำแบบนี้ โอเคมึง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  มิเนียน ปล่อย ไอ้นี่ บัฟไอ้นี่ บัฟไอ้นี่
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
บัฟไอ้นี่ เฮ้ย เฉยอู้ <laughs> เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ใช่ใช่ ได้แหละ เอาเย้เอาเย้คิดไหมอ่ะคิดไหมอ่ะ คิดไหมอ่ะ อ๋อแต่ว่าด้วย แอคทลัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิอย่าดิโอเคเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้ไม่แพ้ไม่แพ้แล้วไม่แพ้แล้ว ไอ้พูด เออมันต้องอย่างนี้ดิวะผมจะแพ้ได้ไงวะ จอมขวัญลาวเพชรอะ จอมขวัญลาวเพชรอะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ไปนี่ทิ้ง ซื้อนี่โล
มี minion ไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
คิด
เจ้าทำ triple ได้นะ
อุ้ยไอ้นี่ไง มีรีบอล เฮ้ย
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
ลืมไป แล้วผมรีบอลก่อน ซื้อนี่นี่เข้า อู้มาแล้วมาแล้ว ลูกพี่มาแล้ว ทำไมมันทำไมมันคูลดาวนานขนาดนี้วะ โกลเด้นอ่ะโกลเด้นทำไมวะไม่รู้ มือมันไปแล้ว ไอ้นี่ซื้อไอ้นี่ซื้อ
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะพี่
เดี๋ยวไอ้นี่ไปอย่างนี้ถูกไหม eventually ถูกไหม eventually ไม่เราไม่ได้หมายถึงว่านายสับ สับแบบไอ้นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราผิดเองเราผิดเอง เราน่าจะจำผิดอะเรา sorry ไอ้เชี่ยนี่แม่งไม่ตายแน่เลยวะ เอานี่ไปไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยแบบนี้ดูเป็นไปได้ป่าวะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
โอ้แอนิเมชันมันช้ามากเลย ช้าจนน่าตกใจ โอ้ยแล้วผมแบบไอ้เชี่ยนี่คือแบบ breakpoint แม่งพอดีเป๊ะเลยอะ ไอ้เชี่ยนี่ตายเพราะว่า แบบตบไอ้นั่นโอ้โห มันจะเวอร์อะไรได้ขนาดนั้นวะ ไม่แต่ว่าเกมนี้ผมน่าจะได้ปะ comeback ปะ comeback baby ปะ baby one more time baby one more time มาก่อน ไอ้เชี่ยนี่ยังไม่ไปถึงไหนเลยไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนวะ มันมีคนเล่นอยู่แน่เลยผมเห็นมีคนเล่นเมอร์ล็อกสายนั้นอยู่
เมื่อกี้สุดยอดเลย
แต่มันแตกไปแล้วไงเหรอไอ้นี่
ต่อไปนะ
งับ ผมงับไอ้นี่ทิ้งเนี่ยพอแล้วเงี้ยเหรอ โล โล โล
ถ้าจ้าง minion ตัวนั้นเจ้าจะได้
โกลเด้น
triple
เป็น ชา ไอชอ เฮ้ย โอ้ได้นี่
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
งับงับเบบี้วัตซับ
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
งับใครงับไปนี่อ่ะ เฮ้ยผมบัฟไปเท่าไหร่แล้วอู้ เชี่ยอีก turn หนึ่งได้ไหมอ่ะ
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
อีก turn หนึ่งได้ไหมอ่ะ สัญญาว่ากูงับแน่เพื่อน
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ขอ turn เดียว ระหว่างนี้ขอไอ้นั่นมาก่อนได้ไหมอ่ะ
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ไอ้นั่นมันอยู่ tier ห้าปะ ไม่มันอยู่ tier สี่ใช่ไหม อีกตัวนึงอยู่ tier หก
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
โอ้โห อันนี้ใคร minion ผสม งับไอ้นี่เหรอ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ผมต้องงับไอ้นี่กับไอ้นี่ถูกไหม งับไอ้นี่กับไอ้นี่ สวย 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 อ๋อเพราะว่าพิษมันทั่วถึงถูกไหม ซ้าย โอ้โอ้ชิบโอ้ผมแพ้ แพ้สิบเอ็ดพอดีเลย ผมว่าน่าจะมีคนตายว่ะถ้ามีคนตายน่าจะเรียบร้อยแล้ว ต้องวัดละ
ยินดีต้อนรับกลับมา
ต้องวัดละถึงเวลาละ
ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
อะไรวะ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
เชิญประชุม โอ้โอ โอ้โอไม่ทัน
กำลังไปได้สวยเลยนะ
อย่านะอย่าทำร้ายกัน อย่าทำร้ายกัน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอโอกาสผมหนึ่งครั้งได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โอ้ยลอยลอยเจงกระดิ้น เออขวา ซ้ายขวาซ้ายก็ไม่ตายอยู่ดี โอเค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 
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
ครับวับ ครับ คือโล
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว เด็ดดวงมาก
ไหนอะ
อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
อ้าว อ้าว
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ไหนวะ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ไอ้เชื่อทำไมผมหามันไม่เจอวะไอ้เมอร์ล็อกตัวนั้นมันหายไปไหนวะ แม่งแบบ แวดดาว อืม โอเคนี่แบกไหว ผมต้องลงไอ้นี่ถูกไหม ผมบัฟไอ้นี่ไม่ได้ผมต้องลงไอ้นี่
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้ เจ้าทำ triple ได้นะ ได้อาวุธหนักแล้วสินะ ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
มันอยู่ไหน โอ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจยังไปสุมสวง ไอ้นี่ได้ไทตัสได้โอ้สวยโอ้ยนั่นยิ่งสวยเลย โอ้เทรดขนาดนี้พี่ก็ชนะไปเลยครับ เทรดขนาดนี้พี่ก็ชนะไปเลยครับ โอ้ยพิษ แย่แล้วเออพิษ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  baby one more time เออ baby one more time
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ถูก เชี่ยมาแล้ว
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
เราทำไงอ่ะ เอออย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ อ้าวเรียบร้อย โอเค
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
happy happy อย่างลุกโอ้โหเรียบร้อยแค่นี้สู้ผมไม่ได้หรอก happy ไม่คือซีฟู้ดอ่ะถ้าสมมติว่าเราเก็บ buff มันไว้ให้ครบแล้วเราโยนตอนจบ turn ทีเดียวอ่ะมันก็คือการ์ดมันออกหมดไงแค่แอนิเมชันมันช้าถูกไหม Baby one more time โจโจโจ อืม อืม เอ้ยนี่บอทมันทำงานดีผิดปกติป่ะ เดี๋ยวนะ